ทรงสมาธิเจริญฌานเจริญปัญญาดับทุกข์ค่ะ อะไรเข้ามากระทบอารมณ์ให้ช่างมันช่างหัวมันค่ะ เทศโดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำไปร่วมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ
โอกาสนี้บรรดาท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานศีลและก็สมาทานพระกรรมฐานแล้ว การเจริญพระกรรมฐาน เป็นการรวบรวมกำลังใจให้จุดที่ศูนย์ใดศูนย์หนึ่งโดยเฉพาะในด้านที่เป็นกุศล นี่ในเฉพาะสมถภาวนา ถ้าเป็นวิปัสสนาภาวนาก็ใช้ปัญญาเพื่อพิจารณาหาความจริงให้พบ มันจะได้หมดทุกข์ คนเราที่ยังมีความทุกข์อยู่ก็เพราะอาศัยมีความโง่เป็นปัจจัย ถ้าหมดโง่เสียแล้วมันก็หมดทุกข์ ความเดือดร้อนต่างๆที่เกิดขึ้นกับพวกเราที่เราเอาใจเข้าไปร้อนเข้าไปรับนั่นมันเป็นอำนาจของความโง่ที่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าอวิชชา นี่การเจริญภาวนาเป็นการทำลายอวิชชาให้สิ้นไป หรือว่าที่เราเรียกกันว่าวิปัสสนาญาณ แต่ว่าวิปัสสนาญาณนี่จะไต่เต้าขึ้นมาได้จะถึงวิปัสสนาแจ่มใสก็ต้องมีทานบารมีครบเป็นการตัดความโลภ มีศีลบริสุทธิ์ แล้วก็มีฌานสมาบัติเป็นเครื่องทรงตัวนี่ปัญญามันถึงจะเกิด อันนี้ทั้งศึกษาตามที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดที่มีความสำคัญ อันดับแรกเราก็ควรจะรวบรวมกำลังจิตด้วยอำนาจเมตตาบารมีสมณเณรเปิด หน้าต่างข้างหลังนะ อำนาจเมตตาบารมีนี่เป็นสำคัญที่เคยพูดแล้วในวันก่อน ในที่เรียกว่าพรหมวิหารสี่ ถ้าพรหมวิหารสี่เราทรงตัวอยู่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ครบถ้วนบริบูรณ์ เรื่องนี้เพราะอะไรเพราะว่าพรหมวิหารสี่มีครบทั้งศีลทั้งสมาธิทั้งปัญญา โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวเบกขา ถ้าเป็นวิปัสสนาญาณเขาเรียกว่าสังขารุเปกขาญาณ ตัวนี้เป็นพื้นฐานสำคัญ แต่ว่าความดีที่จะทรงได้นั้นก็ให้บรรดาพวกท่านนั่งนับศีลให้ครบ ว่าศีลเนี่ยต้องนั่งนับกันอยู่ทุกวันนั่งนับกันตลอดวัน ฆราวาสสำหรับฆราวาสเป็นปกติศีลก็คือศีลห้า ถ้าหากว่าจะสมาทานศีลแปดก็ถือว่าเป็นศีลพิเศษเป็นศีลพรหมจรรย์นี่มีอานิสงส์สูงมาก ถ้าเราจะรักษาศีลประเภทไหนก็นั่งนับศีลไม่ครบตลอดเวลาอย่าให้มันบกพร่อง ถึงมันเณร ดูศีล10กับเสขิยวัตร25รวมเป็นศีลทั้งหมดเป็น85จะทำเป็นผู้ยี่ผู้ยำวิ่งอย่างเด็กก็ไม่ได้นะ จะลงนรกไปบวชเณรให้มันขึ้นสวรรค์ อย่าบวชเณรให้มันลงนรก <coughs> พระก็นั่งนับศีล227แต่ความจริงมันไม่ถึง220หรือ296นี่เป็นสิกขาบทแน่นอนคือ290 200เท่าไหร่27 7มันตัดทิ้งไปแล้วตัดไปอีก4 216 216สิกขาบทนี้ต้องครบถ้วน นวกวาทมียามว่างอ่านกันเข้าไว้ ทุกวันตอนเย็นเราได้ฟังพระวินัยเพื่อความมั่นใจอ่านนวกวาทไปด้วย จะได้รู้ว่าศีลของเรามันมีอะไรบ้างถ้าบวชเข้ามาแล้วความศีลไม่ครบลงนรกแน่นอน เพราะเมื่อไม่รู้อะไรว่ามันเป็นศีลนี่มันจะเป็นคนอยู่ไม่ได้เป็นเทวดาไม่ได้เป็นพรหมก็ไม่ได้ ถ้าไม่รู้ว่าอะไรคือศีลไอ้ความสำรวมความเป็นพระมันก็ไม่มี ไอ้ความโลภมันจะเข้ามาทับท่วมหัวใจ อารมณ์อิจฉาริษยาก็มันจะเกิดขึ้นความประมาทเกิดขึ้นสร้างความชั่วเมื่อใครเขาไปว่าเขาก็หาว่าเขากลั่นแกล้ง ความเดือดร้อนมันก็เกิด ในเรื่องของศีลพระวินัยนี้ถ้าเราปฏิบัติเสร็จครบถ้วนแล้วหาคนว่าไม่ได้แต่คนดี แต่คนเลวนั้นปล่อยเข้าไป คนดีเรากลัวคนดีคือกลัวพระพุทธเจ้าว่า นี่พยายามสิ่งใดที่มันเป็นวิสัยของตัวถ้าหาว่าศีลของเราไม่ครบถ้วนเราก็เอาดีไม่ได้เลยเพราะพระเป็นมีศีลอยู่อย่างเดียวยังไม่เรียกว่าพระ ถ้าเรียกว่าสมมติสงฆ์ยังไม่ใช่ของแท้มันของเทียม อันตรายมากสมมติสงฆ์นี่ลงนรกง่ายเหลือเกิน นี่ถ้าเราได้ฌานสมาบัติท่านก็ยังไม่เรียกพระ ถ้าเป็นฌานโลกี ถ้าได้ตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปท่านจึงจะเรียกว่าพระ ฆราวาสก็เป็นพระ พระก็เป็นพระเณรก็เป็นพระ ถ้าหากว่าเราอยู่ในฌานโลกีทำยังไงยังไงท่านก็ไม่เรียกว่าพระยังเป็นสมมติสงฆ์ นี่ต้องระมัดระวังให้มาก ให้การควบคุมกำลังใจให้ทรงไว้ในความดีคือตัวสมาธิจิต ท่านจะทำแบบไหนก็ได้มันมี40แบบ แต่เขาสอนไว้แต่เพียงแบบเดียวเป็นตัวยืนตัวสำคัญคืออานาปานุสติกรรมฐานนอกนั้นไปหาเอาเองเพราะตำรับตำรามีแล้ว ว่าการที่จิตมันฟุ้งซ่านไม่ทรงตัวนี่ก็อาศัยอานาปานุสติไม่ทรงตัว ถ้าเรามีอานาปานุสติทรงตัวเสร็จแล้วจิตมันไม่ฟุ้งซ่านเพราะอานาปานุสติเป็นการระงับอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิต เรื่องนี้ทั้งพูดทั้งเขียนมาเกือบตาย ยังมีคนหลายคนมาถามกันอีกจะไม่ใช่พวกเรา หนังสือก็มีแล้วฟังก็ฟังแล้วก็จะมาถามว่าทำไมจิตถึงฟุ้งซ่าน พอถามเขาแล้วว่าเลยอยากจะบอกให้แกรีบเดินลงนรกไปซะเลย ก็บอกก็บอกแล้วตำราก็อ่านแล้วยังจะมาถามอีก คนประเภทนี้เอาดีไม่ได้ เจ้าดียังไงตามีดูหูมีฟัง ดูก็ดูแล้วฟังก็ฟังแล้วยังไม่รู้ว่าทำไมจิตจึงมันไม่ทรงตัว ก็เพราะดูส่งเดชฟังส่งเดชปล่อยให้มันข้ามหัวไปปล่อยผ่านตาไป นี่การรวบรวมกำลังใจของท่านทั้งหลายจะทรงสมาธิลองดูอย่างนี้ก็ได้ ถ้าอย่างอื่นมันไม่สบาย ถ้าภาวนาด้วยไม่สบายก็นั่งนับ1 ถึง 10นั่งนับ1 ถึง 20ถึง 100ถึง 1000ถึง 10,000ว่าไป อย่างกายายอะไรมนทา โน่นแล้วนอง แกสนใจเรื่องกรรมฐาน ก็ส่งหนังสือไปสักอาทิตย์เดียวแกก็ตอบมา พอได้รับหนังสือแล้วก็จับอานาปานุสติแนะนำให้แกนับ1 ถึง 10แต่ไม่เอาแกนับ1 ถึง 500พอนับ1 ถึง 500ก็ยังไม่ทันถึง500อารมณ์จิตมันสว่างหลับตาอยู่มีความสว่างคล้ายกับคนมีจุดตะเกียงไว้รอบตัว นี่แกก็ตกใจแกลืมตาขึ้นมาความสว่างมันก็หายไปเพราะก็ดับไป แล้วหลับตาไปใหม่ก็นับหนึ่งไปประมาณถึง100แกก็บอกว่าแสงสว่างมันเกิดอีก นั้นถ้าอารมณ์ของสมาธิเกิดขึ้นใหม่ก็มีอาการแสงสว่างเกิดขึ้นเพราะจิตมันเริ่มเป็นทิพย์ แต่ทางนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันทุกคน บางคนมีสมาธิที่ฌานมันก็เลยไปไม่สว่างอีกแต่ความสว่างมันอยู่ภายในจิต นี่อานาปานุสติคือการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกขอทุกท่านพยายามทรงให้มาก และทำให้คล่องรีบทำให้เร็ว นั่งพอนั่งปั๊บหลับตาปุ๊บจับอานาปานุสติปั๊บให้จิตมันทรงตัวเลย หรือพอนึกพับอยู่ให้จิตมาทรงตัวทันที อย่างนี้จึงจะชื่อว่าเป็นผู้ทรงเข้าถึงสมาธิจริงๆถ้าเรายังนั่งไล่เบี้ยกันอยู่ นั่งนับลมหายใจเข้าหายใจออกไปก็นับ1 ถึง 10นับ1 ถึง 20นับ1 ถึง 30แล้วก็ยังไม่เอาฐานสักที ถ้าอาการอย่างนี้แล้วก็นั่นยังนานอยู่แล้วก็พยายามทำไปให้ขึ้นชื่อว่าความดีนี่ เราทำประเดี๋ยวเดียวไม่ได้เราทำไปทำบ่อยๆไปมันก็มีการสะสมตัวมันก็ดีเองรวมเข้ามาเอง นี่การทรงจิตเป็นสมาธิให้ทุกท่านนึกให้มากโดยเฉพาะอย่างยิ่งนึกถึงศีลให้หนัก พยายามควบคุมศีลให้สมบูรณ์บริบูรณ์ อย่าปล่อยให้ศีลมันเตลิดเปิดเปิงไป และอย่าไปถืออายุเป็นสำคัญฉันบวชนานกว่านะทำอะไรก็ได้ อันนี้นรกเขาไม่ได้บอกนี่ว่าคนบวชนานบวชช้าบวชเร็วมันจะลงนรกไม่ลงนรกถ้าวินัยย่อมไม่ให้โอกาสแก่อายุของบุคคล แล้วก็จงอย่าใช้คำว่าลืมอย่าใช้คำว่าเผลอ ลืมหรือเผลอ ตามพระวินัยท่านว่ายังไง สงสัยอยู่ก็ดีไม่รู้ก็ตามเพราะปรับละ ถ้าปรับถ้าผิดวินัยก็ตั้งใจไปเลยว่าเราจะลงนรกขุมไหนกันแน่ ตั้งใจเข้าไว้ว่าตายแล้วไม่เลี่ยงบายไม่ต้องพาสุนัขพยายมลงไปเลย เพราะมันลงแน่นอนนี่ความประมาทในพระวินัยมีกันอยู่มาก ในปีก่อนๆรู้สึกว่าจะทะนงตัวกันมากเผลอกันมากก็รู้สึกสลดใจนั่งดูพระมา เห็นว่าทำไมเนาะจึงไม่ได้สนใจพระวินัยถ้าไม่สนใจพระวินัยเอาอะไรไปเรียกว่าศีล227แล้วถ้าในเข้าศีลห้ามันก็ไม่มีถ้าศีลห้าเราก็ยังไม่ครบแล้วก็ เราจะไปบิณฑบาตกินข้าวเขาได้ยังไง มีศีลห้าครบก็ยังลงนรกมีศีลแปดครบก็ลงนรกมีศีล10ครบก็ลงนรกเพราะพระมันมีศีล227อันนี้เมื่อเราควบคุมกำลังใจให้ทรงตัวอยู่การควบคุมกำลังใจด้วยอานาปานสตินี่มีความสำคัญ นี่ต่อไปถ้าใช้ปัญญาในด้านสมถะภาวนาค้นหาคว้าหาความจริงด้านตื้นๆมาซะก่อน คือมันนั่งนึกดูว่าร่างกายของเรานี่มันสกปรกหรือมันสะอาด ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อไล่เบี้ยไปตามแบบรำคาญเปล่า มานั่งดูที่อุจจาระของเราสะอาดไหม ปัสสาวะสะอาดไหม น้ำลายสะอาดไหม น้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองสะอาดไหม เอาแค่นี้ก็แล้วกัน เอาอย่างย่อๆถ้าเราบอกคิดว่ามันไม่สะอาดตอบตัวเองก็ถามมันดูมันอยู่ที่ไหน มันอยู่ในร่างกายเราใช่ไหม ก็ถามใจมันดูฟังใจมันตอบ ถ้ามันตอบมาอยู่ที่อื่นแล้วก็เตรียมตัวลงนรกไป ถ้ามันตอบว่าอยู่ในกายแล้วก็ถามมันดูที่กายของเราเมื่อมันคบของสกปรกเข้าไว้เต็มตัวแบบนี้กายของเราสะอาดและสกปรก แล้วกายของเรานี่มันทรงสภาพไหม มันเป็นแท่งทิพย์มันเป็นอาการกายเป็นวัตถุท่อนเดียวแล้วมีหลายท่อน กายเราเป็นแท่งทิพย์หรือโปร่งถามมันดู ถ้ามันฉลาดมันก็ตอบข้างในมันเป็นโปร่ง มีหนังกำพร้าหุ้มอยู่มีเนื้อพอกอยู่ภายในภายในนั้นเข้าไปก็มีกระดูก พอเลยกระดูกเข้าไปโปร่งหมดเป็นช่องว่าง มีเครื่องจักรกลต่างๆมีตับไตไส้ปอดอาหารใหม่อาหารเปล่าน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเสมหะอุจจาระปัสสาวะเต็มไปด้วยความสกปรก หาอะไรดีไม่ได้เลย แล้วก็ถามมันดูที่ว่าในเมื่อร่างกายมันสกปรกแล้วเราจะควรคบมันไหมเราชอบสกปรกหรือว่าเราชอบสะอาด ถ้าใจมันชอบสกปรกก็บอกเออดีแล้วร่างกายพังเองไปนรกซะ เพราะนรกมันมีของทำลายความสกปรกคือมีไฟเป็นเครื่องเผาสิ่งโสโครก มีสรรพาวุธเป็นเครื่องสับฟันสิ่งโสโครก อันนี้ถ้าว่ามันตอบว่าสกปรก ถามเองชอบไม่ชอบ ถ้าไม่ชอบเราจะหลงมันอยู่เพื่อประโยชน์อะไรให้ดูกายก่อนพระอรหันต์ทุกองค์ต้องผ่านกายคตานุสติกรรมฐานอันนี้เขาเรียกว่ากายคตานุสติกรรมฐาน เมื่อเห็นว่าสกปรกแล้วพิจารณาให้มันเห็นมันเป็นสกปรกจริงๆอย่าไปหลอกตัวเอง นึกให้เห็นตามความเป็นจริงว่ามันสกปรก ทำจิตให้เข้าถึงความสกปรกของร่างกายสร้างความเบื่อหน่ายเพื่ออิเสียในร่างกายซะจริงๆถ้ามันถึงจริงๆเห็นคนทุกคนเห็นสัตว์ทุกประเภทมองปั๊บผ่านผ้าผ่านหนังผ่านเนื้อเข้าไปข้างในเลย อย่าให้ตามันไปติดอยู่ที่ผ้าเครื่องอาภรณ์ภายนอกหรือว่าผิวหนังหรือแค่เนื้อ เมื่อเราเห็นตัวเราตัวเรานี่สำคัญถ้าเราเห็นสกปรกเสร็จแล้วเราก็เห็นว่าคนอื่นสกปรกทั้งหมด ถ้าเรายังเมามันว่าเราสะอาด แหมความถ่วงของนรกมันยังมีกำลังมาก ตอนนี้เห็นว่าร่างกายสกปรกสกปรกแล้วมันเป็นยังไงเนี่ย ก้าวต่อไปก้าวเดียวเป็นวิปัสสนาญาณ นี่ตัวนี้เป็นสมถะสกปรกที่น่าสะอิดสะเอียน เมื่อก้าวต่อไปไอ้ของสกปรกเหล่านี้นี่มันเป็นเราจริงหรือเป็นของเราหรือไม่ใช่เราหรือไม่ใช่ของเรา ตรงนี้สิ มาแล้วจะเข้าจุดจบจะเข้าจุดพบพอพิจารณาไปแล้วแหมมันสกปรกจริงๆเราก็พยายามหาสิ่งที่สะอาดมาป้อนมันเข้าไป อาหารจะกินเข้าไปแต่ละชิ้นต้องทำให้สุกต้องทำให้สะอาดน้ำแต่ละอย่างแม้ต้องหาดีไม่ดีน้ำประปากินไม่ได้กินน้ำฝนนู่น มันเอาให้สะอาดที่สุดแล้วมันพยายามสะอาดไหม ก็หาความสะอาดอะไรไม่ได้เลยมันก็เพิ่มความสกปรกอยู่นั่น นี่มันสกปรกแล้วมันทรงตัวไหมเราต้องการให้มันทรงตัวนะไม่อยากให้มันแก่ไม่อยากให้มันป่วยไม่อยากให้มันทรุดโทรมไม่อยากให้มันตายมันทรงตัวหรือเปล่า ถ้าพิจารณาไปจริงๆแล้วมันก้าวเข้าไปหาความพังอยู่ทุกวันมันทรุดโทรมอยู่ทุกวันทั้งร่างกายทั้งจิตใจทั้งประสาท ด้านความคิดเต็มไปด้วยความเสื่อมลงไปทุกวัน นี่เป็นตัววิปัสสนาญาณเอาสมถะตัวนี้นั่นแหละเข้าเป็นวิปัสสนาญาณ เมื่อร่างกายนี่มันสกปรกไม่พอนี่มันยังเสื่อมมันก็คลานเข้าไปหาความตายจากกลต่างๆภายใน เนื้อหนังที่ปรากฏว่าเป็นเซลล์ต่างๆมันลดหายลงไปทุกทีความเป็นหนุ่มเป็นสาวมีร่างกายเต็มที่เปล่งปลั่งไปด้วยเลือดฝาด มีความเอิบอิ่มเพราะเริ่มความเป็นแก่เขาแล้วหมดเหี่ยวน่นแห้งนี่ลงมาทุกที นี่มันเป็นอะไรเพราะมันเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ ในเมื่อมันไม่เที่ยงแล้วเราจะจิตเข้าไปเกาะมันไอ้ตัวทุกขังมันมาเพราะจิตมันเข้าไปเกาะ ก็ว่าร่างกายนี่มันจะต้องทรงอยู่แบบนี้จะต้องเป็นอย่างนี้มันต้องดีแสนดีมันยังไม่เคลื่อนไหวไปไหน อันนี้มันผิดนะจิตเข้าไปเกาะมันทำไม ในเมื่อมันมีสภาพมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความแปรปรวนในท่ามกลางมีการแตกสลายไปในที่สุด ก็เชิญมันตามสบาย ถ้าเราจะไม่เชิญมันเราไปขวางมันมันก็ขวางไม่อยู่นี่ เมื่อเราขวางมันไม่อยู่จะไปขวางมันมันถ้าคืนขวางมากเท่าไรมันทุกข์เท่านั้นมันเดือดร้อนเท่านั้นตามใจมันซะเลย พอถึงไม่ตามใจมันมันก็จะเป็นแบบนั้นมันมีอุปมาเหมือนกับน้ำ น้ำย่อมไหลจากที่สูงลงไปหาที่ต่ำถ้าเราอยู่ว่างๆเราจะดันน้ำจากที่ต่ำขึ้นไปที่สูงมันเป็นไปไม่ได้เลยแล้วก็เหนื่อยหนัก ถ้าเราตั้งใจเอาเต็มที่เอาจริงๆไม่ความลำบากใจมันเกิดขึ้นคือความทุกข์ มันไม่สำเร็จผล นี่ร่างกายของเราก็เหมือนกันมันเป็นอนิจจังมันไม่เที่ยงมันก็เคลื่อนลงไปเคลื่อนลงไปผลที่สุดก็เป็นอนัตตาสลายตัว นี่พอพิจารณาถึงการสกปรกของร่างกายแล้วก็จับวิปัสสนาญาณคือนิพพิทาญาณนี่ข้ามขั้นไปเลย ไม่ต้องไปไล่เบี้ยแต่ญาณต้องญาณต้นนั่นแหละไปนั่งไล่เบี้ยตามแบบมันช้าจิตไม่เข้าถึงไหนเอาถึงนั่น เห็นว่าร่างกายสกปรกเอานิพพิทาญาณเข้ามาจับไอ้ของสกปรกนี่เราควรจะทิ้งมันไปสิเราควรจะเก็บมัน ถ้าเห็นจริงๆความเบื่อหน่ายมันจะปรากฏมันเบื่อก็ควรทิ้ง นี่ตัวทิ้งตัวนี้ไม่ใช่ นิพพิทาญาณแล้ว เป็นญาณที่8 คือสังขารุเปกขาญาณนี้วิปัสสนาญาณมันจบที่อยู่ที่สังขารุเปกขาญาณญาณที่8ความจริงมันมี9ตัวทิ้งขันธ์ห้าได้แก่อะไรก็เฉยไม่ใช่ ช่างมัน อยากแก่ก็เชิญแก่ อยากป่วยก็เชิญป่วยเอามันยังไม่ถึงเวลาตายกินยาระงับเวทนาเข้าไว้มันตายมาแล้วก็เลิกกิน ถ้าตายแล้วเราจะทำยังไงสังขารุเปกขาญาณเนี่ยมันวางเฉยในตัวเบกขาในพรหมวิหารสี่นั่นแหละ ถ้าเข้าไปถึงจุดวิปัสสนาญาณมันเป็นสังขารุเปกขาญาณเนี่ยผมบอกแล้วเนี่ยว่า พรหมวิหารสี่มันมีทั้งศีลทั้งสมาธิทั้งปัญญา แล้ววางเฉยแก่ก็แก่ป่วยก็ป่วยตายก็ตายมีกินก็มีไม่มีก็แล้วไปก็ช่างหัวมัน อะไรมันจะมากระทบกระทั่งภายนอกถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาก็เฉยช่างมันช่างมันช่างมันหมดเลยไอ้ตัวเบกขาคือตัวช่างมัน ถ้าพูดกันเป็นภาษาไทยเราไม่ยินดีไม่ยินร้ายกับมันเสียก็หมดเรื่อง นี่ตัวนี้ทรงให้หนักไอ้ตัวช่างมันเนี่ย ทรงให้มาก ถ้าทรงตัวช่างมันได้เต็มที่แล้วก็เถอะ ผมไม่บอกเลยว่าท่านจะเป็นพระโสดาบัน ถ้าท่านทรงช่างมันได้เต็มที่แล้วประเดี๋ยวเดียวเนี่ยเป็นพระอรหันต์ พระอรหันต์นั้นไม่มีอะไรมากก็มีตัวช่างมันเท่านั้นถ้าช่างมันเป็นปกติ แต่ว่าช่างมันเฉพาะในเรื่องขันธ์ห้านะแต่ใครทำผิดพระธรรมวินัยเขาไม่ช่างหรอกอรหันต์ช่างไม่ได้ ต้องขวางทันทีเพื่อรักษาความดีของพระพุทธเจ้าไว้ นี่เมื่อตัวช่างมันมันเกิดขึ้นตัวมีอารมณ์ชื่นใจชุ่มชื่นใจก็เรียกตอนนี้สัจจานุโลมิกญาณเป็นญาณที่9คือว่าสัจจานุโลมิกญาณเขาพิจารณาอริยสัจวนไปวนมาคือทุกข์ แต่ความทนได้ยากเหตุให้เกิดทุกข์มาจากตัณหา นิโรธะถ้าเราดับทุกข์ได้เมื่อไรเราก็มีความสบายไอ้ตัวที่จะดับทุกข์ได้คือมรรคได้กับศีลสมาธิปัญญา นี่ไปไปมาๆก็มันทิ้งศีลทิ้งสมาธิปัญญาไม่ได้ ศีลก็ศีลสมาธิคือตัวสมถะปัญญาคือความเห็นแจ้งได้แก่วิปัสสนาญาณ นี่วนไปวนมาวนมาวนไปอยู่พักหนึ่งถ้าเข้าถึงจุดนี้แล้ว ถ้าวนไปวนมาจิตมันยังไม่พ้นตัดสังโยชน์ไม่ได้ตอนนี้ไปจับเอาบารมี10ประการเข้ามา ไปดึงบารมี10ประการเข้ามานั่งนับว่าบารมี10ประการตัวนี้ของเราบกพร่องตรงไหนบ้าง ดูที่อารมณ์ใจของเรามันยังตรงไหนมันยังไม่จุใจบ้างมันต้องมีตัวใดตัวหนึ่งมันต้องพลาดอยู่ เพราะบารมี10ประการนี่เป็นตัวควบคุมใจเข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้าอย่างเร็วที่สุดเป็นพระโสดาบันนี่เรียกว่าเร็วเร็ว เร็วอะไรดีเร็วหมาเลยก็แล้วกัน ถ้ามีบารมี10นี่ครบถ้วนไล่เบี้ยไปเลย ทานบารมีศีลบารมีกุปปาวาไป นี่บารมีแปลว่าเต็มคือทำกำลังใจให้เต็มพร้อมหมู่ในการปฏิบัติงานตามอำนาจของบารมี ไม่ยากหรอกสังเกตได้พระเจ้าคนในวัดสังเกตได้ ถ้าคนมีบารมีครบถ้วนพวกนี้เขาไม่เลยกิจที่ต้องเดินผ่าน ภาระอันใดที่ปรากฏมันจะเสียหายก็ตามกิจที่ควรจะทำพวกนี้ทำทันที นี่บารมีมัน10มันมีเป็นวิริยะบารมี เมื่อบารมีนี่มันก็ต้องพร้อมมันเต็มนั่งเอาบารมีมันไล่เบี้ยให้มันครบ อันไหนไม่ครบสร้างกำลังใจให้มันครบพร้อมเสมอที่จะปฏิบัติ ถ้าเหตุนั้นเข้ามาถึงจับจิตจับได้เอาเข้าไปรับทันที อย่างนี้ได้แสดงบารมีของเราสมบูรณ์แต่ถึงปรมัตถ์หรือยัง มันต้องเข้าถึงปรมัตถ์ถ้าปรมัตถ์เต็มที่แล้วเป็นอรหันต์ทันที เนี่ยถ้าเราพิจารณาสัจจานุโลมิกญาณ หรือจิตมีนิพพิทาญาณกับสังขารุเปกขาญาณอย่างนี้เป็นอรหันต์ได้สบายๆแล้ว แต่ว่ายังนะ ถ้าบารมีพร่องมันขัดที่บารมีแล้วก็จับตนบารมีให้อยู่มันตรงไหนหนอมันพร่อง ต้องไล่เบี้ยบารมีให้หนัก เอานะบารมี10มากลางอ่านมันทุกวัน อ่านแล้วก็วัดใจลงไปทุกวัน ถ้าใจมันครบถ้วนบริบูรณ์เมื่อไหร่ เราก็อย่างเร็วที่สุดเราก็เป็นพระโสดาบันไม่ยากเลย แล้วเราเผลอๆแป๊บเดียว7 วันหรือว่า7 เดือนหรือว่า7 ปี7 ปีว่าเร็วมาก อย่างเร็วภายใน7 วันเราเป็นอรหันต์ อย่างกลางภายใน7 เดือนเราเป็นอรหันต์ อย่างเร็วหมูเลยไหนจะบอกเร็วหมาไม่อยาก เร็วหมาดีกว่า เร็วหมาไม่กินเลย7 ปีเป็นพระอรหันต์ นี่ เราปฏิบัติตามที่เราปฏิบัติมานี่มันเข้าจุดหมายปลายตรงทางตามจุด แต่ว่าอย่าอวดตัวเป็นคนฉลาด ถ้าตามตัวเป็นคนฉลาดแวะนู่นแวะนี่สงสัยนั่นสงสัยนี่นะไปเลยไปอยู่กับหลวงพุทธสบายๆไม่ต้องไปมาแล้วไอ้สวรรค์นิพพานพรหมโลกอ่ะ อันนี้พูดวันนี้ก็พูดเพื่อให้เข้าใจว่าจะได้ไม่ประมาทคำว่าประมาทเนี่ยอย่าให้มันมีในใจว่าคำว่าไม่เป็นไรจงอย่าใช้ ขึ้นชื่อว่าความชั่วนิดหนึ่งถ้าทำแล้วไม่เป็นไรอย่า อันนี้ความดีที่เราจะทำก็เหมือนกัน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก็ทำ อีกสักครู่แต่ถึงค่อยทำ ไปสักพักก็ถึงค่อยทำ ถ้าลงประเดี๋ยวหนึ่งก็แสดงว่าเราประมาท ดูวัตถุเป็นของสงฆ์สังเกตได้จากคน ถ้าของสงฆ์มันจะเสียหายถ้าเราเดินผ่านไปผ่านมาแบบไม่สงสัยแล้วโหยังไกลสวรรค์เยอะเลย เพราะอะไรบารมี10ไม่ได้ติดเข้ามาเลยแม้แต่เสี้ยวหนึ่ง แม้แต่หยดหนึ่งของบารมี10ไม่ได้มีเลยแม้แต่น้อย ยังต้องให้ใครเขาเข็นยังไม่ยอมรู้ว่าอะไรมันจะดีมันจะชั่วมันจะเสียมันจะไม่เสีย เราเป็นพระเราเป็นคนในวัดกิจที่จะต้องพึงทำช่วยรักษาของพระศาสนาอันนี้ผมไม่ได้เคี่ยวเข็นนั่นนะผมสังเกตดูตามนี้ แล้วก็ผมก็สังเกตตัวของบุคคลนี้เขาจะบรรลุง่ายๆพวกนี้เดินไม่เดินไปไม่ไกล เจอโน่นจะเสียเจอนี่จะเสียรู้ของมันจะเสียรู้ค่าของของอะไรมันควรไม่ควรอยู่ที่ไหน เห็นถ้ามันอยู่ในสถานที่ไม่ควรเขาทำทันทีนี่พวกบารมีครบถ้วนเขาเป็นอย่างนี้ ที่คุยให้ฟังว่าก็จะลืมในตอนต้นก็ควบคุมกำลังจิตให้เป็นสมาธิตัวสมาธินี่สำคัญสมาธินี่อยู่ที่อานาปานุสติเป็นครูใหญ่ แต่ว่าเราจะพอใจในกรรมฐานกองไหนแล้วก็ทำได้ตามสบายแต่ถ้าว่าอย่าทิ้งอานาปานุสติเอาครูใหญ่ขึ้นต้นไว้ก่อนไม่อย่างนั้นกรรมฐานกองนั้นจะไปไม่รอด แล้ววันนี้พูดเยอะแต่ความจริงไอ้เรื่องพูดนี่ก็สำคัญ ถ้าพวกท่านไม่เข้าใจแค่อย่างเดียวผมให้เจริญกรรมฐานไปแสนชาติมันจะไม่ได้อะไรเลย แต่หากว่าท่านมีความเข้าใจเสียจริงๆแล้วเรื่องกรรมฐานนี่มันง่ายนิดเดียวโดยเฉพาะทั้งสมาธิและวิปัสสนาญาณไม่ใช่ของยากเลยของง่ายๆเราจะเห็นว่าสมัยก่อนๆเขาปฏิบัติกันฟังพระพุทธเจ้าเทศจบเดียวเป็นอรหันต์ฟังพระพุทธเจ้าเทศจบเดียวเป็นพระโสดาสกิทาคานาคา นั่นเป็นเพราะเขาเข้าใจจะไปบอกบารมีเขาเต็ม บารมีเขาเต็มได้บารมีเรามันก็เต็มได้ ทำไมมันจะเต็มไม่ได้เพราะมันของสร้างขึ้นมาใหม่ได้ไม่ใช่เป็นขนของเก่าเสมอไปมาอะไร เราก็จะเห็นได้ว่าคนที่มีบารมีป้อแป้อย่างพระราธพราหมณ์ ท่านราธพราหมณ์มีบารมีป้อแป้เต็มทีแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแนะนิดเดียวบารมีเต็มเปี่ยม ปฏิบัติตามที่ท่านนั้นเองไม่ฝ่าฝืน ไม่ใช่ไปนั่งอวดตัวเป็นศาสดาภายนอกแม้ใครมาแล้วคุยฟุ้งรู้นั่นรู้นี่รู้โน่น แต่ที่ไหนได้แต่เอาจริงเอาจังกับไอ้แม่แต่วินัยข้อเล็กๆยังไม่รู้เลย สมาธิก็ไม่ได้ได้อะไรเอาอารมณ์เฝือไปคุยกับชาวบ้านเขา ถ้าเรามันเฝือแล้วไอ้คนรับฟังมันก็เฝือด้วยถ้าเขาเข้าใจผิดเราเลย กลายเป็นคนทำให้เขาเกิดเป็นมิจฉาทิฏฐิเราลงนรกสบายอยู่กับเทวทัต อย่านักปฏิบัติเขาไม่คุยมาก ถ้าเราไม่รู้จริงอย่าไปคุยเด็ดขาด ถ้าไม่เข้าใจบอกตำรามีไปอ่านที่ เขาถามว่าท่านทำไมถึงไม่อธิบายบอกฉันก็อ่านไม่ยังไม่ได้อ่านเหมือนกันเพราะขี้เกียจเหมือนกัน ถ้าถามว่าก็บวชอยู่ในสำนักการปฏิบัติพระกรรมฐานนี่ทำไมจึงขี้เกียจบอกฉันเป็นคนไม่เอาทาน บวชอาศัยกินเฉยๆนะฮะ เขาจะได้รู้เขาจะไม่ว่าเราต่อไป เอาละต่อจากนี้ไปขอทุกท่านพยายามตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา วันนี้ตั้งเวลาไว้ให้20 นาทีเท่านั้นนะเร่งตัวกันหน่อย